มึงนี่เออคนสำคัญในพื้นที่มึงอย่างนี้เลยบุคลากร นะ ก็อยู่ที่นี่ถ้าไม่รู้จักท่อนยามก็ท่อนรามคนนั้นเฉย โอ้จริงนะ ไอ้เนื้อหยัดมันมันตั้งหน้าบาบาไปนะ โอ้ไม่คนเราชีวิตเหมือนกันกินข้าวที่คำเหมือนกัน ใช่ไหมชีวิตเหมือนกันแต่คนเรามันด้อยโอกาส ใช่ไหมไม่รู้มันด้อยโอกาส มันอยากไอ้ล่ออยากไอ้ดีมันเพื่อนนะ เข้าใจไหมแต่มาอยู่มันมันบายกูตามเลยไม่ติดหนี้ก็ไอ้บาทเดียวท่อนรามเออไม่ติดใครเลย กองทุนหมู่บ้านเนินลานไม่ติดนอกระบบในระบบไม่ติดบาทเดียว สุดยอดสุดยอด ก็เนินเจ็บปวดด้วยตีนี้ตีดินเราจ้องรอยไหล ทำบ้านเต้าเต้าเกี้ยนแปลนมาป้อนธนาคารเดือน เบื่อเลือแปดพัน ตอนราไม้นอนคำในนอนนั้น ไม่เกี่ยว บายเลยนอนล่าก็ได้ใช่ไหม นอนแต่เคยเล่นไม่ปลื้มไม่กลัวต้องกลัวว่าเปื่อนในหลักตางไม่ต้องกลัวตอนนั้น เราบายบาย โอ้นก เออนกดิ ใช่ไหม ทีนี้ผมถามไปล่วงว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นคน เราอาชีพที่จะต้องทำ เราเลี้ยงอะไรที่ได้กินเรียกว่าเพื่อน อะไรก็ เลี้ยงอะไรอ๋อเลี้ยงปลาเลย เลี้ยงกุ้งก็ต้องต้องกล้ามเดือน เลี้ยงปลาก็ต้องกล้ามเดือน เลี้ยงไรแบบนั้นเลี้ยงปลานัวปลาดุกตีก็เจอตัวเต้าปลาดุกอุ้ย ฮะฮันไหนได้กินปิด แล้วเลี้ยงไรได้กินเรียกว่าเรียกว่าเพื่อนอะไรเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาปลาอย่าต้าได้กินเลยโอ้ยหยัดแหม เลี้ยงปลาได้กินเรียกว่าเพื่อน นกขิงนะอ๋อไม่เรื่องจริงกัน งานมึงตั้มอาจารย์ต้อยเลยเลี้ยงปลาเด็กเดียวก็ได้กินนี่ กูชอบเลี้ยงปลาว่าเพื่อนในอื่นกูไม่ชอบเลี้ยง โอ้เลี้ยงปลาในวัดเลี้ยงปลาในวัดนี่ได้กินเรียกว่าเพื่อน โอ้จริง นี่มึงเมียด่าเลยเมียด่าแต่ตอนนี้ไม่ด่าเจ้าได้แล้วใช่กูได้กาต้าซ้ำโนมาจากอาหน่วย เคยอาหน่วยอากาต้ากู ถ้าเมียด่าใจกาต้านี้ ซ้ำโนเออ โนทีนึงพอเมียด่าแล้วหนัง หนังอย่างเดียวอย่าไปเล่น แล้วถ้าหนังเร็วเมียยังด่าเราก็ขึ้นไปนอนได้เลย ถ้านอนเร็วเมียเมียตามไม่ได้ที่นอนไอ้ที่นี่แหละใจนอนที่ตามยัดแม่นวมเลย ทูกันสักแอกไอ้ยา ให้ห่วงไอ้ยาจอกขึ้นได้ปีกินกากแควแล้วจุงกากแควแล้วรีดป้ายว่าเจ้าเลย จอกแทรกจอกแทรก ถูกนอนที่ซ้ำนอนที่ซ้ำอยู่ใช่แล้ว บายบาย ห่านเข้าใจไหม มันโตกันเลย เนี่ยนี่กูบอกมึงสักคำ มึงอย่าลืมว่าคนมาแลนั่งคืนนี้ ก็ตั้งใจมาแลนั่งเพราะนักดนตรีที่มันอ่าสุดยอดหนังตะลุงพันธุ์แท้ อ่าเพลงปีไม่ต้องห่วง คีย์บอร์ดเยาวชนคนรุ่นใหม่ แล้วมีแซ็กโซโฟนมีสุดยอดตั้งปีมึงอย่าลากเรื่องมึงอย่าทำไมชาคนอีเสียอารมณ์ แล้วนั่งที่ก็ลากเรื่องที่ก็เล่นที่แปดครึ่งปกติที่แปดเขาเปิดจอเหยียดแหม่มดังอีใต้โอ่งวังนี้ เคยไอ้ไก่เดียว ไอ้ไก่เดียวตัวนี้เลยนั่งปานบอลมาเกิด เคยนั่งปานบอลมาเกิดไอ้ตัวนี้ ห่านจุดยอดไอ้ไก่เดียวเล่นนั่งจ้องจะบงเนี่ย ดัง อันลูกศิษย์กูเหมือนแต่กับกูวังนี้ไม่บายใจกันแล้วเคยไอ้ไก่เดียว เรื่องไรเรื่องคิดด้วย โกรธกูเหรอ นั่งเดียวนั่งเดียวไอ้บอดโดดโกรธกู นั่งเดียวโกรธมึงเออโกรธกูเลย เรื่องไรกูรับนั่งว่าใกล้เดียว รับนั่งคืนถ้ารับนั่งคืนนั้นกลัวมันนี่ว่าไม่ว่างกลัววันนี้ถ้าใกล้เดียว แต่ตีถ้ามาคืนได้ว่างอ่าเอาวันนั้นมันกูไม่บอกว่าคืนได้ว่างเอาสักคืนอาจารย์คืนดิ เอา ทำไรหัวเอาสักคืนนี่คืนได้ก็ได้ ให้มึงบอกว่าว่างวันไหนอ่าน ถ้ามันว่าเพื่อบอกวันว่างให้กูดอกลง กูตามจัดเจนว่าอาจารย์จัดเจนนะนะ มานะครับผมมาผมมาทุ่มไหมอาจารย์ กูถ้ามึงเล่นคืนแต่แรกไงเดียว คืนหมื่นแปดอาจารย์หวยแมน แต่ใดก็คืนหมื่นแปดหวยแมน ครับหมื่นแปดอาจารย์นะ ไม่เพิ่มไม่ลดนะไม่เพิ่มหมื่นแปดอาจารย์คืนหมื่นแปดว่าถ้ามันนั้นกูนักเลงไว้ตรงหมื่น มึงเพิ่มแล้วเพิ่มไม่เป็นตรงเมื่อไหนตรงพันกัน อันนี้พอเล่นเสร็จโกรธกูเสยไว้ตรงพัน เสยแล้วเมื่นแปดได้แต่ปีได้มันว่าคืนหมื่นแปด รำเลยมันกูผมไม่พอลูกกูกูทำใจมึง กูยังร้องพันตอนนี้มึงบอกเลยว่าคืนหมื่นแปดแล้วกูให้ไปตั้งปีเลยอันไม่บายใจกูเลยไอ้เดียว โอ้นั่นลาเว้ย มึงอยู่ไหนมึงดังวังนี้แต่กูยังรักกันเลย อันที่กู ทำมันมันนั่นกูไม่ตื่น ผักตื้อ ถึงมันโกรธก็กูไม่โกรธ ควร อันก็ว่างั้นนั่งใจยัน นั่งเอียด เหยียดแม่ว่าบอลมันพี่ลอกเดียวเหยียดอย่างดังอีตาย นั่งเอียดหน่อยเออ ไม่รู้แล่ปลื้อคน ในต้านี่วีต้องให้รถเข้าอ่ะ วีตีนึงแล้วให้รถออกเลยเฮ้ยกำออกยังดังอีตายโอ้นั่งเอียดหนุ่ยนั่งเอียดหนุ่ย เมียนั่งเอียดร้องเพลงร้อยวะ โยนัก กลางโรงเต็มคนเฉยไปบ้าเมียน่ะนั่ง อันนี้ โย โยจาน ที่ปลามีปันนั่งเดียว แต่งเพลงออกมาไม่รู้เคยแต่งง่ายร้องเพลงไงเสียงจากไหนนั่งกัน ทีนี้ พอเสร็จแล้วแต่ตีได้ดีไหมก็ไปเลือกว่านั่งเอียดกับนั่งใหญ่ยันไปหากินกับเด็กตาบอด ชื่อได้แค่เดียวพอแต่มันร้องเสียงดีว่าเสียงเอกใจไอ้ตัวนี้สุดยอด นั่งเดียวเออ แต่กูไม่เชื่อนะว่านั่งเดียวตาบอด ใครที่ตาไม่บอดมึงรูปเรือเอาแต่ ถ้ามันตาบอดแล้วไม่ร้องเพลงยบเล่น้องเลย แหล่กับพี่ แต่เด็กกับตามันไม่บอด โอ้โหจริงเนาะ เออ แต่เพลงที่มันเอามาร้องเพลง พายเจ้าเปรียว อะไรก็พายเจ้าเปรียวถ้ารู้ว่าเพลงนั้นมันตายต่างคนต่างตายเลยไปปอบยิ่งไปปอบยิ่งตึงยิ่งกันอยู่ช่วยที่ตายถ้ามามามาได้แต่เจ้าเปรียวจริงเนี่ย เจ้าเปรียวมันก็เปรตกี่เลย ไปจริงแควนเพื่อน แควนก็แควน พี่ลูกน้อง พี่ลูก แต่ถ้าว่าเป็นครูนะพ่อจริงจริงเมียเนี่ยนายเป็นเพลงดีว่า ไอ้นี่ไผ่เจ้าเปรียวแพ้เจ้าเปรียว โอ้ปนันแล้ว แต่มึงอย่าเล่นว่าเลยหยัดแม่มึงเล่นไม่เป็นหรือมึงทำเรื่องอ๋อเคยว่ากูเล่นไม่เป็น กันเล่นปนันกูกันเล่นได้ บทกลอนกูไม่ต้องเขียนกู นึกไรกูว่านั้นไม่จะได้ก้าวกับเรื่องหนัง ออกรูปมาเสียตัวหนังตกจูตักโจบงแล้วว่าบทแล้วไปออกมาไม่แล้วไม่เวลาเลิกหรือไม่เล่นนายตายโอ้ ลูกกูนอนรับบายบาย นั่นแล้วเอ้ รัฐก็ไม่ต้องมาจับตับอยู่ปะนี้ เข้าใจไหม มึงอีว่าหรือกูวายเลยขึ้นโมงนี่วายเลย นึกเลยว่างั้นไม่ได้ก้าวกับเหลือง อ๋องั้นใจตาน้อง ปีลวงแก่แล้ว คุณคุณบทนี้ได้ไม่แต่น้อย อ๋องั้นใจตาน้องปีลวงแก่แล้วน้องเออน้องแก้ว มันแก่แล้วตั้งสามสิบว่า ข่าวบงเลย แต่พอจีบัดมาแหลมเลยแท้ มันสี่สิบกว่า มันแก่แล้วแก่ตายังหาเมียไม่ได้เลย แต่แหลกนู่นนะแหลกนู่นนั่นแล้วหนุ่ยไก่สิบเก้านะแม่นะ แม่ป้าพอลุงหอน้องเมียกันวะ แหลกตอนบ้าบ้ามีเศร้าเคียงกูเจย มาตำหลักไอ้เศร้าหลักเราหักปังหมดเลย หลักจึงเหมือนเจยมายี่สิบว่าปี แล้วผมเปรียบบนไม้ไกลควัง มาเจอรอยจังมีความหวังอีกทีมึงรู้เพื่อจะหยัดแมมเบอร์เพลง กับเพลงนะอ๋ออย่าที่แมมปลามีกินในมือกูได้ทุก เพลงว่าพอได้ว่าได้ กับเรื่องนั่งไม่เกี่ยวกันเลย ไอ้ยานู่นั่งจะนาจังหวะทุดยอดแล้วทมปลาโยยังไม่วัน ทำไปทำมาแล้วว่าแต่ว่าน้ำตาลขึ้นที่รอยปลามพร ก็ไอ้เนี่ยนั่ง จะนาที่เขารับมาเล่นนานเนี้ย เล่นดี กูไม่เล่นที่รุ่มปลาเหลาต่างตัว